สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มาพ้อกันช่วงเช้าๆ อยู่โคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เมื่อคืนนี้ขวัญใจชาวทุ่งยังอยู่โคกหนองนาเนี่ยครับ จะกลับกับโคกมื้อนี้แล้วเนาะ สายๆ จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีธุระอยู่ทางพุ่นนะครับ อยู่ทางบ้านหนองหิ่งนะครับ ต้องกลับไปนอนพุ่นบัดนี้ เฮ็ดงานตามปกติ เสาร์อาทิตย์จังสิได้มาอีกคือเก่านะครับ เช้านี้จะมาให้อาหารปลานะครับพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยขวัญใจชาวทุ่งได้เอาลูกปลามาลงนะครับ ได้เอาลูกปลามาลงสองกระชังนะครับ เดี๋ยวจะเป็นปลาหยังเดี๋ยวจังเบิ่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะให้อาหารบัดนี้นะครับพี่น้อง อ่ะ บรรยากาศโคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อเช้านะครับ แดดกำลังสิออก โอ้ นางเอกเฮาสีดปุ๋ยเขาทวนทวนอยู่ใต้พุ่นพี่น้องนะครับ สีดปุ๋ยเขาทวนทวนอยู่พุ่นนะครับ พู้นนะครับ สีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักหัวกุ้งนะครับ ใส่เข้ารอบที่สองเนาะนะครับ เดี๋ยวคันพอมีเวลาก็จะพาเป็นย่างไปส่องเบิ่งนางเอกเฮาสีดฮอดไสนะครับ เมื่อคืนนี่ลูกน้องสองตัวจักเห่าจักหอนนอนก็บ่หลับ อ่ะนะครับ ได้ <coughs> บรรยากาศไปอีกแบบ <laughs> นะครับ เอา เดี๋ยวมาให้อาหารปลาครับพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นปลา อ่ะ เบิ่งปลาตัวนี้ครับ อาหารเม็ดเล็กเนาะ อ่ะ ลองเบิ่งครับ มันจะมากินบ่ มีนี่ซิม แม่เขาท้องงูบ่หรอบ่ เอามาแล้วพี่น้อง ตัวนี้เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้กระชังนี่ขวัญใจชาวทุ่งลง 300 ตัวนะครับพี่น้อง ปูนมันใหญ่พุ่นละจังสิเอาออกนอกพื้นที่ จังสิให้มันออกไปท่องยุทธภพ อ่ะ ช่วงนี้มันยังน้อยอยู่ อนุบาลซะก่อนพี่น้องนะครับ ได้มาเมื่อวานนี่มาปล่อย อ่ะ นะครับ ส่วนตัวนี้จะใช้เป็นอาหารช่วงหน้าแล้งเนาะนะครับ ยามตกแล้งมาหากินยาก ก็จะได้ตัวนี้ละเป็นอาหารของเขานะครับ อ่ะ โอ้ กินเบิดเร็วเลย หว่านเบิ่มลงไปคราวเดียวนึง อ่ะ นะครับ เป็นปลาดุกบิ๊กอุยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะ คอยอ้อยไปก่อน จะให้กินหลายแล้วท้องแตกตายนะครับ นี่เป็นปลาดุกบิ๊กอุย 300 ตัวนะครับพี่น้องนะครับ บิ๊กอุยก็คือ แม่เป็นปลาดุกอุย พ่อเป็นปลาดุกรัสเซียนะครับ อ่ะ นะครับ กำลังกินอาหาร ส่วนกระชังนี่นะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ใบแต่พอได้ลาบด้วยพี่น้องเนาะ ได้ขึ้นมาจากสองสามตัว สับดีๆ ลาบแซ่บๆ นะครับ ผักเฮาก็กำลังสิปลูกนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปได้พี่น้องได้โคกหนองนา ผู้บางท่านว่าปลาตะเพียนนี่ 400 นะครับ ผู้บางท่านบอกว่าสาบักใหญ่บักเตียคือปล่อยหน่อยแท้สัน เอาตามกำลังตามที่เฮาดูแลได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่ต้องไปไอ้อิหยังมากมายตามกระแสเนาะ เฮาปล่อยเท่าที่เฮาปล่อยได้นะครับพี่น้อง อ่ะ ตะเพียนนี่ค่อนข้างจะขี้อายพี่น้อง บ่ค่อยขึ้นมากินตอนคนอยู่ดอก พู้นคนหนีพุ่นละจังย้อยๆ ขึ้นมานะครับ คนหนีพุ่นละเพิ่นจังสิขึ้นมา อ่ะ เอาถุงข้ามือไป อ่ะนะครับ เดี๋ยวเอาผ้าสแลนมาพรางแสงให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนเที่ยงแดดเป็นฮ้อนนะครับแดดฮ้อนนะครับเขาก็จะได้อาศัยหลบส่วนตะเพียนเนี่ยเขาให้ผักบุ้งลงไปน้ำนะครับเพื่อให้เขาได้ ตอดกินหากนะ ครับแล้วเป็นโฮม ส่วนไอ้เจ้าดุกนี่บ่เกี่ยวกับโฮม บ่เกี่ยวกับผักบุ้งอยู่ได้ว่าแต่มีอาหารนะ เสร็จตับแล้วนะครับ อ่ะหลังจากเกลือในกระสังแล้วมาเบิ่งนอกกระสังบัดนี้มีปลาอย่างเนี้ยไอ้ กูดิหันสุดเลย ข้างนอกนี่โตใหญ่แล้วพี่น้องนะครับใหญ่แล้วข้างนอกนี่ นะครับเดี๋ยวคนจะสั่งถุงผ้าเบิ่งปลาอย่างน้องพี่น้องเนาะ ปลาอะไรมั่ง มาแล้วพี่น้อง ข้างนอกนี่จะเป็นปลาทับทิมกับปลาดุกหน้านะครับจะมันมาจากไหนเบิ่งปลาดุกหน้านะครับพี่น้องอันนี้เป็นปลาทับทิมนี่พี่น้องเด้อ นะครับอันนี้เป็น นะครับนี่ร้อยหัวมันเนี่ยปลาดุกหน้านะครับพี่น้อง ปลาดุกอุยบ้านเฮานะตัวเหลืองๆนะครับ เอานะครับพี่น้อง นี่ส่วนนี้นอกกระสังเนาะเหตุผลที่ต้องอนุบาลใส่กระสังก่อนกันนี่ละ นะครับไม่ได้เขาทอกสู้เนี่ยนี่ นะครับก็เลยต้องอนุบาลไว้ซะก่อนเนาะนะครับ นางเอกเขาตัดหญ้ามาไว้เพื่อมันอยากว่าซั่นว่า พูดลูกปลาพันปลาอยู่ในบ้านก็มีพี่น้อง ขวัญใจชาวทุ่งปล่อยแล้วเสียใจมาสา <laughs> นะครับพี่น้อง อันนี้แหละคือสระเลี้ยงปลาส่วนสระใหญ่ตัวนั้น ยังบ่ทันเฮ็ดหยังนะครับเพราะว่าแทนคุณหวานไทยกำลังสั่งให้สร้างเฮ็ดกระชังอยู่เพื่อเฮ็ดกระชังมาตรฐานลอยน้ำเลยเนาะพี่น้องเนาะอ้อมเลย นะครับกำลังให้สร้างเขาเตรียมกระชังให้แล้วก็จะได้เอา ส่วนตัวนั้นจะได้เอาปลารุ่นกลางมาลงนะครับบ่แม่นปลาน้อยเนาะ จะเอารุ่นกลางมาลงใหญ่แน่น้อยแน่ละแต่ในกระชังก็สิปลาน้อยแต่นอกนั้นจะเอารุ่นกลางมาลง เพื่อว่าเพิ่นอยากคือจะเฮ็ดบ่อตกปลาว่าซั่นนะครับเพิ่นสิปรับปรุงไปเรื่อยๆอยู่ดอกส่วนบ่อใหญ่ก็ใส่น้ำแน่ นะครับส่วนสำหรับเลี้ยงไว้กินจริงๆก็คงจะเป็นบ่อนี่เนาะนะครับ กำลังมาพี่น้อง เป็นปลาดุก นะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ นะครับปลาดุกหน้าที่พี่น้องแก่นมากเลยนะครับที่แรกเห็นหน่อยๆเราบัดสงสัยออกลูก นะครับสงสัยมันออกลูกมันแพร่นะครับพี่น้องก็เลยเห็นปลาดุกน้อยหลายๆบัดนี้ ตอน ใหม่ๆวังเดือน4เดือน5นี่เห็นอยู่แต่หาก ตัวบ่ใหญ่นะครับเห็นอยู่ตัวใหญ่มันบ่กี่ตัวนะครับ บัดนี้ปลาดุกน้อยแตกงามๆสงสัยมันออกแม่แพร่ลูกครับพี่น้องอ้าวก็ถือว่าดีขึ้นกัน บ่ได้ซื้อลูกปลาแล้วนะครับอ่ะพูด นะครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นแหล่งอาหารของเฮานาแรงเลยบัดนี้นะครับ นะครับ การเฮ็ดเกษตรต้องรู้จัก ใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปใจร้อนโอ้ยจักยามใดสิได้กินจักยามใดสิได้ขายจักยามใดสิโตจักยามใดสิใหญ่คันพี่น้องไปคิดจังซั่นนะครับพี่น้องแพ้ไปแล้วครึ่งนึงเนาะ นะครับต้องอาศัยกาลเวลา กับความเพียรพยายามนะครับบ่มีโชคชะตาลิขิตเด้อพี่น้องเนาะอาชีพเกษตร บ่เกี่ยวกับโชคชะตาอยู่ที่ความพยายามความมั่นเพียรความตั้งใจแล้วก็ หูจักถ่าเนาะต้องรอจังหน่อย นะครับสังเกตว่า ผู้ที่เพิ่นเป็นเกษตรจริงๆเกษตรต้นแบบนี้ วัยรุ่นนี่จะหายากเลยพี่น้องส่วนใหญ่ก็มีแต่หลัก6หลัก7มอไปแล้วนะครับจนกว่าเพิ่นจะประสบผลสำเร็จเนาะนะครับ ต้นไม้ต้นหยังก็คือกันนะครับปลูกแล้วก็บ่ว่าสิเป็นหมาก ต้นรถนะครับต้องใส่เวลาจะหน่อยนี่คือหมากพร้าวขวัญใจชาวทุ่งนี่นะครับพี่น้องนี่ อันง่ายไปแงนกันเปลือกโม่ <laughs> เป็นมะพร้าวนี่ครับนี่มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมาครับมาปลูกเพื่อก็บอกว่า3 ปีนะครับการดูแลบ่ดีนะก็3 ปี4 ปี การใส่ใจดีๆก็2 ปีไปนะครับอันก็ต้องถ่าเนาะพี่น้องเนาะ ต้องถ่านะครับ ใจเย็นๆอยู่ที่เฮาดูแลรักษาเอานะครับเฮ็ดแต่ละมือให้ดีที่สุด นะครับต่อไปก็คงจะดีเนาะนะครับบ่ต้องใจฮ้อนนะครับเฮ็ดเกษตรกรผู้ที่จะมาทำเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหากคิดท้อแล้วล่ะมันจะเบิดเลยพี่น้อง โอ้ย ปลดเกษียณออกไปนี่เฮือน สิเฮ็ดอันนี้นี่ มันคือยากแท้เฮ็ดเกษตรนี่มันแม่นบ่มันสิได้กินอยู่บ่วะถ้าคิดจังซี่จบเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คือขวัญใจชาวทุ่งเพิ่งจะเริ่มต้นถึงกี่อายุกับเขา บั้นปลายแล้วเนาะแล้วก็เพิ่งเริ่มลงมือนะครับพี่น้องนะครับแต่ก็ยังดีกว่าบ่เฮ็ดนะครับ ทำวันละนิดดีกว่าคิดว่าจะทำเดี๋ยวก็เฮ็ดดอก เดี๋ยวจังเฮ็ด เดี๋ยวจังเฮ็ดซัวหูเมืออีกเทื่อนึงแขวไปเบิดแล้ว <laughs> เลี้ยวแรงก็เบิดแล้วลอยแล้วบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าคิดจะเฮ็ดก็ลงมือเลย ตามกำลังเฮาบ่ว่าจะเป็นกำลังสติปัญญากำลังกายกำลังทรัพย์คอยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับคือขวัญใจชาวทุ่งนี่สาวน้อยบักใหญ่ปล่อยหน่อยเท่าเอาตามกำลังพี่น้องนะครับปล่อยหลายดูแลบ่ไหว อาจจะ เสียหาย เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฉะนั้นเฮ็ดเกษตรพี่น้องนะครับอย่าไปมุ่งเน้นที่ตัวเงินเป็นหลักปล่อยบ่นี่กูต้องขายได้เท่านี้ นะครับตัวนั้น มันจะเฮ็ดให้ เกิดปัญหาหลายด้านตามขึ้นมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับปล่อยเท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้เท่าที่เฮา จะดูแลได้นี่แหละนะครับ สาน้อยใหญ่ๆนี่จุดประสงค์หลักๆก็คือเพื่อเป็นแหล่งน้ำใส่ต้นไม้ยามแล้งเนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนปูปลาหน้าเหนียวที่ปล่อยมานี่ก็ถือเป็นผลพลอยได้นะครับพี่น้องถ้าสาเป่าๆซื่อๆเขาก็ถือว่าขี้คร้านนะ ก็เลยจำเป็นต้องเอาปลาเอาหยังมาปล่อยเพื่อ เป็นแหล่งอาหารนะครับต่อไปคนจะชอบทุ่งเสื้อว่า นะครับอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับก็คงจะบ่อึดกินไปนี่ นะครับถึงโควิดจะมา8 รอบในหัวในสวนเขามีแต่อาหารเต็มไปเบิดเนี่ยก็บ่ได้คิดยากเนาะ ถึงรัฐบาลจะแจกเงินแต่ว่าหากบ่มีหมองไปซื้อก็คือเก่าได้อล่ะ แจกเงินให้แต่ว่าหากปิดร้านนั่นปิดร้านนี่ ล็อกนั่นล็อกนี้โยก็โย ก็ยากคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฉะนั้นเฮาก็สร้างแหล่งอาหารกินเองพี่น้องอยู่สวนเฮานะครับ ขอให้มีพื้นที่ที่หน่อยที่หลายบ่ว่าขอให้เฮ็ดพี่น้องนะครับผู้บางคนโอ้บ่มีพื้นที่เว้ย ที่หน่อยๆนึงไปเฮ็ดหยังได้เพราะว่างานสองงานหนึ่งที่กินเกษตรพอเพียงนี่ครับพี่น้องความพอเพียงนี่ มันเริ่มต้นได้ทุกพื้นที่นะครับพี่น้องแต่เขาบ่มีพื้นที่มีแต่พื้นปูนเขาก็ยังเฮ็ดนะครับคนผู้ตั้งใจเฮ็ด นะครับหากระบะกระเบือมาเลี้ยงนะครับหา อ่างหาเอิงหากระสังบกกระสังเบกมาเลี้ยงพวกเขาตั้งใจจริงนะครับพี่น้องฉะนั้นไปอ้างว่าบ่มีพื้นที่บ่มีหยังเนี่ยนะครับบางทีมันก็ฟังบ่จะขึ้นเนาะ นะครับคลิปนี้สั้นๆเท่านี้พี่น้องนะครับ มาให้อาหารปลาพี่ให้น้องเบิ่งพร้อมกับบรรยากาศโคกหนองนาหมองเก้านี่แหละนะครับพุ่นละอีกหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องจังสิได้เบิ่งอีกบัดนี้พุ่นละเสาร์หน้านี่จังสิได้มาเบิ่งอีก นะครับเอาคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจ ชาวทุ่งในพี่น้องเด้อนะครับอ่ะคอยเบิ่งกันไปเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็บ่ว่าพี่น้องนะครับท่านที่เขามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆท่านที่คิดว่าจะเขามาเบิ่ง ก็ขอบคุณหลายๆ ท่านที่คิดว่ามันมีแต่ลายแล้วกูสิหนีดอกนะก็ขอบคุณหลายๆ <laughs> อย่าเฝ้าหนีพี่น้องอยู่ร่วมกันเนาะนะครับคลิปนี้เท่านี้ละสวัสดีครับ มาซาพดปลาตะเพียนปลาดุกอะไรว่านไปเอามาแล้ว